บรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ ฝนกำลังมืดมาแล้ว เถียงนาไปกับเจ้าของกับพายุ
เอามีดเล็กมาปาด
ปิดก่อน
เร็วกำลังเล่นดินอยู่
ตรงนี้เขาฉีดยาไหมล่ะ
ไม่เอา
คะ
ไม่เอา
อะไรคะไม่เอาคะ
ดินนั่นเนี่ย
ดินนั่นแหละ โอ้
ไม่ไปเหรอ
ระวังดูด้วยนะดิมว่าลมมันไปทางไหนมันจะเข้าตาน้อง เล่นดินเหรอคะ มันจะเข้าตานะ อย่าทำสูง อย่าทำสูง ตาเอ
อะไร อะไรขยับได้เร็ว
จับเลยดิวจับ
มือ
เข้าหัวงอก เอามาป้อนคนกินอีกไหม
เลี้ยวอะไรอยู่มือเลี้ยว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 อะไรขยับได้
จับเลยจับเลยจับจับนี่ดิวจับ
นี่ไง
นี่ไง เอาอย่าทำสูงเดี๋ยวมันจะ คอนใส่หน้าปิวใส่หน้า พี่คิมเอาให้น้องอันนึง
เดี๋ยวพี่เอาใส่เอ้ยเร็ว
น้องดิวกำดิวกำใส่เอาไว้ตำๆคิม มันล้มมาทางนี้เดี๋ยวมันจะถึงน้อง
เอาอย่างนี้กันเลย
กอกใส่
เพราะว่ามีแต่มะพร้าว
เร็วมานี่เร็ว
ค่อยๆค่อยๆกัน
เห็นไหม
ได้แค่นิดเดียวเอง
อ่ะเวลาถือไว้น้องเทใส่เอ้า
อ้าว ไปพี่ทำไม ปิดฝาก่อน
นี่นะก็เอายากอีก
ฮะ มันมีแมงบ้งเหรอ
ตัวซ้ำนิ้วโป้พี่
ไง ขออนุญาต
แล้วก็เชื่อพี่เรื่องอื่นนี่ไม่เห็นเชื่ออย่างนี้เลย
เอาแล้วทำไมไม่ใส่หมวก
แจ๊กบ่มีสาเหตุ
เอามันน้ำเกาะ
มันจะก็หมวกนั่น
นี่นะคะ กินแรงมาก
กินแรง
กินแรงมากเลย
โอ้โหก็แรงเหมือนละกินอ่ะ เอาแผนกรีดยอดกับซ่าวะล่ะ น้ำนี่ล่ะ ปัก
น้ำแล้ว
ตอนก็
ตอนมันเลย จะได้ไม่สูงเก็บง่ายดิ ก่อหัวแล้ว
ตีนั่นก็ตอน
<laughs>
เป็นอย่างนั้น
เด่นซ้ายเด่นดิน อะไร <laughs>
เฮ้ยใส่สกิมมาแล้ว
โอ้ยเปื้อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะปลิวใส่หน้าตัวเองนะคะ
เปื้อนพี่ดีมเลย
นั่นนั่นนั่น <laughs> เว้ย น้อง ฝนจะตกแล้วค่ะน่ะ ฝนจะตกแล้วเนี่ย อ่ะปิวใส่ตัวเองอย่ามาทางนี้ ไปใส่ทางพี่คิมหัน เอา โอ้ลื่นลื่นลื่น ไปไหนคะ จะเดินไปไหนคะ
เดินไปดูกบค่ะ
ดูกบที่ไหนคะ ฮะเดินไปดูกบที่ไหนคะ
AI
มันปิวทางน้องนะคิม เออฝนตกแล้วกำลังมืด <laughs> กำลังมืดมาเลยเดี๋ยวไปจับอึ่งกันนะคะถ้าฝนตกนะคะ อ๋ออย่าไปใส่หัวพี่ดิม เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปใส่หัวพี่เขานะเอาใส่กระบอกเอาใส่กระบอก